สมฐานะหมื่นล้าน นิวชัยพล และทายาทคาราบาวแดง เมษากิตติมา เข้าพิธีหมั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานนี้สำหรับคู่รักทายาทหมื่นล้านอย่างนิวชัยพล จูเลียนภูผากับเมษากิตติมาวงศ์สวัสดิ์ณโรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพ โดยมีการสวมแหวนเพชร 12 กะรัตและเผยโมเมนต์หลังจากเข้าเรือนหออีกด้วย ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและแฟนคลับนะคะ ร่วมแสดงความยินดีผ่านทางโซเชียลอย่างหนาแน่น แน่นอนนะคะว่างานแต่งของทายาทหมื่นล้านทั้งทีต้องไม่ธรรมดาแน่นอน แค่ชุดที่สวมใส่ในงานหมั้นก็พิเศษสุดๆแล้ว สาวเมษาเนี่ยเลือกสวมใส่ชุดไทยประยุกต์ในพิธีหมั้นครั้งนี้ มีต้นแบบนะคะมาจากชุดไทยสีวาไรที่รังสรรค์ขึ้นโดยห้องเสื้อชื่อดังอย่างวนัสกูตู โดยสันสุดเกต เจ้าของห้องเสื้อได้เลือกทอผ้าไหมยกดอกลำพูนสีขาวโทนงาช้างและมีการสร้างลายขึ้นมาใหม่ มีความยาวกว่า 9 หลา เพื่อใช้ในการทำผลงานและเป็นอัตลักษณ์เพิ่มความเป็นสิริมงคลของคู่บ่าวสาวนะคะ โดยตั้งชื่อลายทอผ้าไหมยกลำพูนผืนนี้ว่ากิตติยาพลก็เกิดมาจากชื่อของว่าที่เจ้าบ่าวแล้วก็ว่าที่เจ้าสาวนะคะ มาผสมกัน หลังจากที่ทอผ้าเสร็จแล้วเนี่ยทางห้องเสื้อได้ส่งผ้าเนี่ยขึ้นทะเบียนผ้ากับกรมหม่อนไหมหนึ่งในหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกเป็นตราสัญลักษณ์พระราชทานนะคะ เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่คู่บ่าวสาวทั้งสองคนสืบต่อไป รูปแบบของชุดไทยสีวารัยที่ว่าที่เจ้าสาวนั้นนะคะ ได้สวมใส่เนี่ยในส่วนของผ้านุ่งถูกออกแบบให้เป็นทรง mermaid เข้ารูป เพิ่มความหรูหราให้ชุดด้วยการบรรจงปักคริสตัลผลึกแก้วทั้งชุด ประดับด้วยเครื่องเพชรและไพลินเข้าชุดกัน ซึ่งเป็นสมบัติเก่าแก่ประจำตระกูลสุดเลอค่าเรียกได้ว่างานนี้เจ้าสาวสวยโดดเด่นงดงามไม่แพ้เจ้าสาวคนไหนเลยทีเดียว ตามมาด้วยชุดไทยประยุกต์ของเจ้าบ่าว เสื้อที่เลือกใช้นะคะ เป็นทรงราชปะแตนสีขาว ส่วนโจงกระเบนนั้นใช้ผ้าไหมลำพูนสีงาช้างในการตัดเย็บเพื่อให้เข้ากับชุดของเจ้าสาว นับเป็นอีกหนึ่งชุดไทยที่เจ้าบ่าวเนี่ยใส่แล้วดูสง่างามแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆ ยิ่งทำให้หนุ่มนิวนะคะ ดูดีขึ้นมากไปอีกเลยนะคะ ซึ่งหลังจากพิธีวิวาห์ผ่านพ้นไปนะคะ ล่าสุดค่ำของวันเดียวกันนะคะ หนุ่มนิวชัยพลเนี่ยได้โพสต์ภาพตัวเองคู่กับเจ้าสาวลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า MN The Wedding #เมษา New Capture พร้อมควงศรีภรรยานะคะ สาวเมษาเนี่ยมาไลฟ์คุยอัปเดตกิจกรรมที่ต้องทำด้วยกันหลังจากวิวาห์ผ่านพ้นไปนะคะ ว่าวันนี้เป็นวันที่เราแฮปปี้มากๆ ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราออกแบบไว้ ที่เราอยากได้ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรือนหอเราเข้าไปทีตึงชู ต้องเก็บตัวอยู่ในบ้าน 3 วัน ต้องมาอยู่ที่บ้านของผู้ชาย จะไม่ได้เจอคุณแม่ของฝ่ายหญิง จะมากินข้าวกับคุณแม่ฝ่ายหญิงอีกทีคือวันที่ 20 ตอนเย็นเลย แหวนหมั้นเป็นแหวนของคุณยายที่ส่งมาให้คุณแม่ แล้วก็ส่งต่อแม่สะใภ้คนแรก ส่วนฮันนีมูนนั้นวางไว้เป็นมาลดีฟเพราะเป็นที่ที่เมษาชอบ ถือว่าสละโสดอย่างเป็นทางการอีกคู่แล้วนะคะสำหรับหนุ่มนิวและสาวเมษา ยังไงนะคะ ทางมาดามเม้าท์นะคะ ก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยครองรักกันยืนยาวตลอดไปเลยนะคะ